เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมการแข่งขัน คู่หูฝ่าด่านสิบแปดอรหันต์แล้วนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง
ยอมแพ้
อะไรกันคะพี่สวย ยังไม่ได้เริ่มแข่งเลยค่ะ
ซ้อมไปก่อนน่ะเพราะยังไงก็ต้องแพ้อยู่ดี
ไม่ได้ค่ะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ กติกาง่ายๆนะคะ ลูกโป่งนะคะ ห้ามทำแตก ถ้าทำแตก ถือว่าแพ้แล้วก็สละสิทธิ์ไปเลยนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สองสามเริ่มว้ายแตกแล้วตกรอบเลย ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระวังหน่อยสิคะ อย่าทำแตกบ่อยค่ะ ลูกโป่งออกมาน้อย นะคะ เริ่มเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย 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 ไปเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ลูกโป่งว่ามีมาขาย
ไปเลยค่ะ ไปเลย สู้ๆค่ะ เริ่มการแข่งขันแล้วค่ะ เร็วๆค่ะเขานำไปแล้วค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เป่าเลยค่ะ เป่ากันเลยสู้ๆนะคะ เป่าเลยค่ะ เป่าเลยดีค่ะ
โอ้ย โอ้ยเป่าจนจะเป็นลมอยู่แล้วนะเนี่ย
ฮะ นี่ยาดม
ห้าสิบบาท
เฮ้ยนั่นราคาที่แปดตรงเนี้ย แปดสิบ
เอาเป่าเข้าค่ะ เป่าเข้า
โอ้โห เก่งเอา
เป่าเข้าค่ะ
เมียจ๋าดูซิเลอะแป้งหมดเลยอ่ะดูซิ
นี่เรายังอยู่ในการแข่งขันนะคะ
โอ้ยมันเล่นขำๆไม่ใช่เหรอคะไม่เห็นต้องซีเรียสเลยอ่ะอุ้ยดูสิจ้าที่รักแม่แล้วหมดเลย
เร็วๆเข้าค่ะ ทีมนู้นเขาจะนำแล้วนะคะ เร็วค่ะ ไปแล้วค่ะ เร็วค่ะ
ตัก ตักเร็วเร็วเอาเอาช่วยกันตักเร็วๆ
เร็วคุณลุงพอทีครับผมว่าใช้วิธีเนี้ยวันนี้คงไม่เสร็จหรอกครับ
เราทำยังไงเรา
ต้องใช้วิธีผมครับ
เร็วสู้สู้ อ้าว เราได้ผู้ชนะแล้วค่ะ สนุกไหมคะทุกคน
สนุกครับสนุกมาก
เหนื่อยครับเหนื่อย
บอกว่าสนุกสิเลี้ยงไอติมแท่งนึง
สนุกครับสนุก
เหรอคะโอ้ยดีเลยงั้นเรามาเล่นกันอีกรอบนึงนะ
ทุกคน
ฮะ
อยากไปว่ายน้ำ
อยากกินข้าวอ่ะ อยากให้แกสองคนหยุดพูดสักที เฮ้ยนึกออกแล้วชลิตเฟื่องอารมณ์ชอช้างโหนึกตั้งนาน
โอ้ย เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ออกไปดีกว่า เฮ้ย เอาจริงเหรอ หรือนายจะอยู่เล่นต่อคำไก่ป๋องก็ได้นะ
รอเรือใครจะต่อ
นะ ออกไปดีกว่าเว้ย
ไม่ชวนเลย
เอางี้ เดี๋ยวฉันนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวสิคะคุณชิดชัยนี่ อย่ามาเดินหนีได้อย่างนี้นะ
ผมห้ามคุณดาวไม่ได้คุณดาวก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามผมเหมือนกัน
นี่แล้วคุณจะมาเสียงดังให้คนเขาได้ยินทำไมฮะ
เข้ามาคุยในนี้ไม่มีใครได้ยินหรอกครับ ผมมันแค่ตัวประกอบ ไม่เด่นไม่ดังไม่รวยเปิดค่ายเพลงให้คุณดาวไม่ได้แต่อย่างน้อยผมก็ ก็ เรามีอะไรดีบ้างวะ
นี่คุณชิดชัย ฟังดาวให้ดีนะคะดาวไม่เคยคิดจะดูถูกคุณเลย
ถึงหน้าที่การงานผมจะไม่ดีไม่มีเงินเก็บแต่หน้าตาผมก็ดีพอที่จะไปวัดไปวาได้หน่อยเลยนะ เชิญคุณดาวไปคุยกับเสี่ยสมควรให้พอใจเถอะครับผมจะไม่ยุ่งด้วยแหละ
นี่พูดอย่างนี้ใช่ไหม ของ ทำอะไรอยู่อะ
เอ้ยเอ้า พี่ที่ชัยกับพี่นาวลอย มาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ
พี่สองคนก็มาจีบกันไง ใช่ไหมครับ
ใช่ ว่าแต่ป๋องอยู่ที่นี่ได้ยินเสียงอะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ งั้นเชิญพี่ทิชัยกับพี่ดาวลอยเนี่ยสวีทกันไปเต็มที่เลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
โอ้โอ้ เรื่องบอกเลยครับ ในที่สุด ก็ได้นอนสบายสักที ว้าวว้าว ในที่สุดเนี่ยเราก็หามุมสงบสำหรับเราสองคนได้สักทีนะจ๊ะ
สามีขอ เมียทำแซนด์วิชอร่อยอร่อยมาให้ด้วย ชิมนะชิมนะ
เฮ้ย อร่อยมาก ไหนๆแถวนี้ก็ไม่มีใครแล้วเรามา ร้องเพลงคู่กันไหมจ๊ะมาลี
บ้า อายเขา
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขาเลยท่านน้องอายท่านกันดูสิท่านกำลังมอง
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ไม่มองน้องก็ไม่อาย
อายอะไร
ไปเองก็ได้
ร้องเสียงดังอ่ะอายเขาว่า
จะอายอะไรล่ะแถวนี้ไม่มีใครหรอกก็มีแต่เนี่ยอีป้าแก่ๆคนนี้คนเดียวน่ะนะ
ใครว่าฉันแก่
อุ้ย
แกสองคนนะร้องเพลงโบราณขนาดเนี้ยไม่แก่เลยนะ
แหมนี่ใครเขาเรียกเพลงโบราณล่ะคะคุณเขาเรียกว่าเพลงคลาสสิกและแกสวยอะมายืนแอบมองอะไรฉันสองคนละเนี่ยฮะ
โอ้ยนี่ฉันอยู่ของฉันก่อนนะยะแกสองคนมาร้องเพลงกอกหูใส่ฉัน
เนี่ยแก่แล้วเลอะเลือนฉันสองคนน่ะมานั่งอยู่ก่อน
ทะเลาะกันอีกแล้ว วันนี้มันวันอะไรกันวะเนี่ยเจอแต่คนทะเลาะกัน
คุณชิดชัยคะ ดาวคะ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ เห็นแก่ที่พวกเราเนี่ยมาร่วมสนุกกันน่ะ คืนดีกันดีไหมคะ ก็ได้ค่ะ
รอกันไปรอกันมาดูท่าที เธอยังทำเป็นรีรอก็ว่าไปจะเอายังไง ลอง